เอาอะไรคะเอาข้าวเนาะเอาข้าวค่ะ เอาโดนัทนะคะวิปครีมนะคะ เชิญครับเชิญครับ เอาอะไรคะ เชิญครับเชิญครับ เอาอะไรคะ
วันนี้มาเป็นวันที่สามแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมาวันเป็นวันที่สามแล้วค่ะใช่
มาทำอะไรยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
คือวันนี้เนี่ยก็ มาแจกขนมโดนัทค่ะแล้วแจกข้าวแล้วก็น้ำด้วยค่ะก็เป็นโอกาสดีที่เอ่อทาง พี่วูดดี้วูดดี้เวิลด์ค่ะก็ชวนมาด้วยวันนี้ก็มีโอกาสได้มาก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ คือถ้าทำได้ก็อยากจะทำให้ได้หลายๆวันเท่าที่จะทำได้ค่ะใช่
อืมอย่างนี้มาเป็นวันที่สามแล้วมาแตกต่างจากวันแรกยังไงบ้าง
คือสำหรับวันแรกๆบุ๊คโกะว่ายังขาดแคลนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวหรืออาหารหรือขนมน้ำดื่ม แต่วันนี้วันที่สามก็สังเกตว่ารอบรอบรอบสนามหลวงอะค่ะก็มีคนเอาน้ำเอาขนมผ้าเย็นแล้วก็ลูกอมหรือของมามาแจกประชาชนที่มาสักการะอย่างที่บอกนะคะที่มาใจเดียวมาหาพ่อหลวงของเราเนี่ยนะคะ เราก็รู้สึกดีใจแทนประชาชนนะคะใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกดีด้วยอะค่ะไม่ใช่แค่ว่าได้มาแจกของนะคะแต่ได้เหมือนได้เจอได้คุยได้เห็นแต่คนต่างๆมาจากทุกสารทิศเลยค่ะใช่
อย่างบางคนถือของใส่ถุงมาเยอะแยะที่แบบของบริจาคอะไรอย่างนี้เราเรารู้สึกไงว่าถ้าเราเห็น
สำหรับบุ๊คโกะเอ่อมองมองแตกต่างกันนะคะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ หลายๆคนที่เขาถือถุงมาเพื่อใส่ของกลับบ้าน แต่บุ๊คโกะเชื่อว่า พี่ๆทุกๆคนก็คงไม่ได้มีอยากใครใส่ของกลับบ้านถ้ามีพอมีพอกินแล้วนะคะ จริงๆแล้วปกติสนามหลวงนะจะเป็นที่สำหรับคนที่ไม่มีบ้านไร้บ้านแล้วก็จรจัด เราถือโอกาสนี้ทำเพื่อในหลวงกันดีไหมคะ
คืออยากให้แบ่งๆกัน
ใช่ค่ะ คือ บางคนมาใส่ถุงเยอะเราก็จะบอกเขาว่าเราแบ่งให้พี่ๆที่อยู่ด้านหลังทานบ้างอะไรเงี้ยเราเข้าใจค่ะว่าจริงๆแล้วมันมันมันควบคุมยากแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบ่งกันมีน้ำใจกันสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งละเล็กละน้อยที่จะแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำอกน้ำใจกันนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะบุ๊คบอกว่าในมุมที่เรากำลังเอ่อเจอวิกฤตแบบนี้เราก็น่าจะร่วมมือฝ่าวิกฤตไปได้บุ๊คโกะเชื่อว่าถ้าเราพูดเขาดีๆเขาเข้าใจนะคะอย่างบุ๊คโกะก็บอกว่ารับคนละหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อได้อยู่ด้านหลังจะได้ทานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็รู้สึก สิ่งที่ได้กลับมาคือความยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็บอกได้ค่ะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันมันอยู่ในใจของเรามากกว่าบุ๊คโกะว่ามองให้มันเป็นคิดบวกไปดีกว่า
ก็คือสิ่งที่เราเห็นเราก็เปลี่ยนเป็นพลังบวกไปแทน
ใช่ค่ะมันอาจจะรู้สึกแย่ที่แบบว่าเออเหมือนแบบใส่ถุงยางชีพเนาะนู่นนี่นั่นแต่เราให้มองเป็นมุมกลับกันค่ะว่าวันนี้เรามาทำเพื่ออะไรมาทำเพื่อพ่อจริงๆถ้าเขาเอาไปแล้วเขาทานหมดเขาอิ่มท้องเราก็มีความสุขนะ สำหรับบุ๊คโกะบุ๊คโกะมองอย่างนั้นค่ะ
อืม
ความผูกพันที่บุ๊คโกะมีต่อในหลวง
กับในหลวงตั้งแต่เด็ก
จริงๆแล้วเออคุณพ่อคุณแม่บุ๊คโกะเนี่ยนะคะก็ได้สอนตลอดค่ะสำหรับเออ เรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะคะว่าทรงงานหนักทรงมีพระราชกรณียกิจทรงทำเพื่อแผ่นดินอย่างเงี้ยนะคะบุ๊คโกะเองก็ได้เรียนหนังสือแล้วก็ได้ซึมซับสิ่งต่างๆแล้วก็เคยมีโอกาสครั้งหนึ่งได้เดินทางไปประเทศเกาหลีค่ะที่ ไปเป็นตัวแทนของคนไทยค่ะถือพระบรมฉายาลักษณ์ในงาน ที่เกาหลี ทุกครั้งที่เรา เราถือเขาจะถามว่าเราถือรูปใครเราก็จะบอกเป็นคิงของบ้านเราเขาก็จะรู้สึกแปลกใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าต่างชาติหลายๆประเทศไม่มีคิง ไม่มีพระเจ้าแผ่นดินไม่มีพระมหากษัตริย์เราก็จะอธิบายเขาฟังสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่แค่ ภูมิใจกับตัวเองนะคะมันภูมิใจต่อองค์กรที่บุ๊คโกะทำงานอยู่ด้วยแล้วก็ครอบครัวของบุ๊คโกะค่ะ สิ่งที่บุ๊คโกะจะยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็จะทำต่อไปก็คือการทำดีถวายในหลวง ซึ่งบุ๊คโกะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆไม่ต้องลงทุนอะไรแต่ใช้จิตใต้สำนึกของเรา วันนี้แบบทุกๆคน เหมือนกับเจอวิกฤตและอยากจะให้ผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคะบุ๊คโกะว่า มันต้องใช้เวลาค่ะแล้วก็เชื่อว่า พ่อจะเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ค่ะใช่
อย่างเรามี อย่างเรามีเพื่อนเกาหลีเยอะๆเราเขามีถามอะไรบ้างไหมครับ
เออเมืองไทยเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็วันแรกๆที่เราลงข่าวดำแล้วก็ลงภาพเยอะๆเขาก็ตกใจว่าเราเป็นอะไรแล้วก็ แล้วก็มีถามว่าทำไม ประเทศยูตอนนี้เป็นแบบสีขาวดำไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นเราก็อธิบายค่ะเรามีเพื่อนหลายกลุ่มเป็นคนเกาหลีเนาะ เราก็พยายามบอกว่าเป็นเออมันเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศโศกเศร้าเสียใจ เขาก็น่ารักนะคะเขาก็ขึ้นรูปแล้วก็แสดงความอาลัยด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้ค่ะเราทำให้ต่างชาติเห็นได้ว่า ว่าเรามีพ่อหลวงที่ดีมากๆแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะใช่ค่ะ
มีคำสอนของพ่อที่เรานำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
อย่างหนึ่งที่ใกล้ตัวมากที่สุดนะคะก็คือรู้รักสามัคคี แล้วก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงหลายคนบอกว่าดาราเนี่ย พูดได้ว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงขนาดไหน อาจจะอยากจะแค่พูดต่อไปให้คนรู้สึกว่าเราเห็นภาพที่ดีแต่สำหรับตัวบุ๊คโกะบุ๊คโกะเกิดในครอบครัวข้าราชการค่ะที่มีฐานะปานกลางไม่ได้ร่ำรวยค่ะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่บุ๊คโกะเกิดในราชการทหาร ก็จะสอนให้บุ๊คโกะเป็นคนที่มัธยัสถ์เก็บออมอยากได้อะไรก็ต้องเก็บเงินซื้อของเองแล้วก็ใช้เงินให้เป็นค่ะซึ่งวันนี้สิ่งเหล่านั้นที่พ่อกับแม่บุ๊คโกะสอนเป็นพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าบุ๊คโกะก็ได้เอามาใช้ค่ะแล้วก็จะทำต่อไปค่ะ จริงๆทำดีไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นค่ะมันอยู่ในใจของเราอยู่แล้ว บุ๊คโกะเชื่อว่าวันนี้บุ๊คโกะทำดีแล้วก็ทำเป็นสิ่งที่ถวายในหลวง และเชื่อว่าทุกๆคนต้องทำแบบนี้แล้วก็ อยากจะทำให้พ่อของเรารู้ว่าเราเราทำได้จริงๆอะค่ะใช่
อย่างเราเองเป็นคนเป็นดาราที่ได้ชื่อว่ามีอีเวนต์แน่นเนอะช่วงนี้งดงานเลื่อนเลยเลยมีผลกระทบอะไรยังไง
จริงๆค่อนข้างตกใจตอนแรกนะคะเพราะว่าอย่างที่บุ๊คโกะบอกบุ๊คโกะทำงานตลอดเจ็ดวันทุกๆวันมีทั้งละครอีเวนต์แล้วก็รายการทีวีใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะคะก็ ปีหน้าเลยค่ะ
เสียดายเงินไม่คือคือยังไงครับปีปีหน้าคือยังไง
สำหรับอีเวนต์บุ๊คโกะยกเป็นปีหน้าหมดเลยทุกอันค่ะประมาณ เยอะอยู่ค่ะ
อันนี้ด้วยด้วยด้วยทางที่เขาจ้างเราหรือด้วยใจจิตใจใจเราด้วย
คือด้วยการคุยกันสองฝ่ายแล้วค่ะตอนแรก เขาจะจัดนะคะ แต่ว่าคือพอผู้ใหญ่ไปคุยกันเองก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะสมเพราะว่าเราเนี่ย
อืมบรรยากาศที่โศกเศร้า
เราเป็นพิธีกรดีเจในสายที่ entertainer แล้วก็ทราบกันอยู่ด้วยนะคะก็เกรงว่าจะไม่เหมาะสม ทางผู้ใหญ่ในใน เอ ไทม์ เองใน เก้าสิบสี่ เองก็เลื่อนที่จะจัด วิทยุรายการอย่างที่บอกแฉค่ะมันก็โดยตรงอยู่แล้วบันเทิงมากๆก็เปลี่ยนเป็นพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ในรัชกาลที่เก้า แทนแล้วก็เป็น สิ่งต่างๆที่พระเอชริยวัตรที่ทำอะค่ะก็ก็แต่เราก็รู้สึกไม่ได้กระทบอะไรมากนะคะเพราะเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำค่ะ อาจจะรู้สึกแบบ ว่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหาอย่างอื่นทำอย่างอย่างมาสนามหลวงนี่ก็มีอย่างอื่นทำก็ได้เจอทุกคนก็โอเคค่ะ
อย่างอื่นที่แพลนว่าจะทำมีอะไรพอจะบอกเพราะเผื่อคนอื่นเขาจะได้เออ ทำตาม
ทำทำยังไงคะ
งานหมายถึงว่าทำอย่างอื่นที่ระหว่างเนี้ย
อืม ที่ระหว่างพักนี่เหรอคะตอนนี้เนี่ยก็คงจะมาที่สนามหลวงให้ได้เกือบทุกวันค่ะแต่เผอิญ เดี๋ยวบุ๊คโกะมีภารกิจที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศค่ะใช่ก็คงจะไปอยู่ต่างประเทศสักระยะหนึ่งประมาณสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวกลับมาทำ เพื่อในหลวงกันต่อค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นแผนนานแล้วค่ะเรายกเลิกอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าไปก็คงจะค่อนข้างที่สงบสติอารมณ์นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเอ่อรูปภาพอะไรที่มันดูเฮฮาก็คงจะงดยังไม่ลงค่ะเพราะบุ๊คโกะก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วนะคะสิ่งเหล่านี้มันทำได้ด้วยตัวเองที่บุ๊คโกะบอกมันขึ้นอยู่จิตใต้สำนึกของแต่ละคนมากกว่า คันเราจะบอกคนนู้นทำแบบนี้คนนั้นทำแบบนี้ก็คงไม่ได้เริ่มจากที่ตัวเราก่อนดีกว่าค่ะ
ยังไม่ได้ คือไม่เสียดายเงินแต่มันเป็นสิ่งที่เราควรทำ
ใช่ค่ะถูกต้อง สิ่งเหล่านี้บุ๊คโกะว่าทุกคนก็คิดแบบนี้ค่ะดาราทุกคนก็คิดแบบนี้ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งเห็นดาราหลายๆคนออกมาไม่ว่าจะเป็นแบบ บริจาคข้าวบริจาคน้ำช่วยเหลือสังคมเป็นสิ่งที่ดีนะคะอย่างน้อยประชาชนก็ได้เห็นว่า ดาราเนี่ยก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมได้ไม่ได้แค่อยู่ในทีวีอย่างเดียวใช่ค่ะ
ค่ะข้อความของเราส่งไปถึงบนฟ้าเราอยากจะบอกอะไรพ่อหลวงไหม
อยากจะบอกในหลวงในรัชกาลที่เก้าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะคนไทยรักกันมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือบุ๊คโกะก็ยังยืนยันว่าจะทำความดีถวายแด่ในหลวงค่ะเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวทำง่ายทำดีไม่ต้องอายใครค่ะใช่ ขอบคุณค่ะ